พี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร พี่ชื่อ
พี่แอน
พี่ชื่อ
พี่แอน
ชอบทำท่า ชอบทำท่า พี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร พี่ชื่อ
พี่พึ่ง
พี่ชื่อ
พี่พึ่ง
ชอบทำท่า ชอบทำท่า พี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร พี่ชื่อ
พี่หมวย
พี่ชื่อ
พี่หมวย
ชอบทำท่า ชอบทำท่า พี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร พี่ชื่อ
ชื่อออฟครับ
พี่ชื่อ
ออฟครับ
ชอบทำท่า ชอบทำท่า
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
แอมครับ
น้องชื่อ
แอมครับ
ชอบทำท่า ชอบทำท่า ค่ะก็ขอสวัสดีทุกท่านนะคะ กลุ่มสี่เป็นกลุ่มสุดท้ายนะคะ ก็คงจะมีอะไรให้เราได้มาเรียนรู้กันขอเชิญพบกับพี่พึ่งเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะก่อนอื่นนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มต้นกิจกรรมกันก่อนแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเสียงเพลงมันเข้ามาในกระแสเลือดเราแล้วทีนี้ก่อนที่เราจะเริ่มกิจกรรมเดี๋ยวเรามา นะคะเราจะมาเริ่มกิจกรรมเพื่อสร้างสมาธิและความสนุกไปรวมกันนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาฟังกติกากันก่อนเลยนะคะเดี๋ยวเราจะให้ยืนแถวคู่กันจับคู่และยืนแถวเรียงตอนหนึ่งนะคะเดี๋ยวขอเชิญเลยค่ะทุกท่านขอเชิญด้านหน้าเลย จับคู่ใครก็ได้ค่ะให้เป็นคู่แถวตอนเรียงหนึ่งนะคะ หันหน้าเข้าหากันนะคะเกมนี้เราจะใช้ชื่อเกมว่าฝนตก นะคะจับคู่หันหน้าเข้าหากันนะคะนะคะเราจะมีท่าให้ปฏิบัติทั้งหมดสี่ท่าเมื่อไหร่ที่พูดคำว่าเดี๋ยวดูตัวอย่างน้องออฟนะคะเมื่อไหร่ที่พูดคำว่าฝนตก ฝนตก ฟ้าแลบ ฟ้าแลบ ฟ้าร้อง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ฟ้าผ่า นะคะทีนี้เดี๋ยวก็ลองฟังนะคะว่าเราจะให้ทำท่าอะไรเดี๋ยวเราค่อยๆเริ่มเริ่มค่ะเดี๋ยวเราค่อยๆเริ่มเริ่มกันก่อนนะคะไม่ต้องนะค่อยๆอ่าเดี๋ยวเรานี่เป็นการซ้อมนะคะนี่เป็นการซ้อมนะคะมีฝนตกอ่าฝนตกอ่าเดี๋ยวลองทำกันก่อนฝนตก ฟ้าแลบ ฟ้าร้อง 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 ฟ้าร้องนะคะตบรัวที่ขาฟ้าผ่า อ่าแม่นกันหรือยังคะพอได้นะอ่าเดี๋ยวเราเริ่มนะคะเดี๋ยวคณะคณะกรรมการเราช่วยดูด้วยนะคะว่าใครที่ทำผิดเดี๋ยวถ้าใครทำผิดเราเชิญออกมาด้านหน้าแก้แค้นมากเต้นมาหลายเพลงแล้ว นะคะอ่าเดี๋ยวเริ่มต้นนะเราไม่ต้องสนใจสิ่งแวดล้อมเลยนะคะไม่ว่าจะเพลงเล่นของสูงเพลงอะไรต่ออะไรอย่าไปฟังเขาฟังพี่คนเดียวนะ ฟ้าแลบ ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ฝนตก ฟ้าแลบ ฟ้าผ่า ฟ้าร้อง ฟ้าแลบ ฟ้าร้อง มีใครคะใครคะใคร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  อ่าได้มาแล้วหนึ่งคนนะคะได้มาแล้วหนึ่งคน อ่าต่อนะคะฟ้าแลบ ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ฝนตก ฟ้าแลบ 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 ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ฝนตก ฟ้าร้อง ได้ไหมคะได้ไหมคะอ่าฟ้าแลบ ฝนตก ฟ้าผ่า พอแล้วนะคะตอนนี้เราได้มาทั้งหมดสองสี่ ห้าห้าคนละขอเชิญผู้ที่มีสมาธิดีทุกท่านเชิญกลับที่เดิมได้เลย ยังยังค่ะยังค่ะยังยังคนที่ทำผิดจะเชิญด้านหน้าเลยข้างในนี้อยากให้ทำอะไรคะ อยากให้ทำอะไรคะ เราแว้นหลายหลายแว้นแล้ว เรามาเอาอะไรดี กอไก่ไก่ไก่อ่าเต้นได้ไหมคะกอไก่ อ่าเดี๋ยวเรามี sample เดี๋ยวเรามี sample ได้ค่ะเดี๋ยวเรามี sample เดี๋ยวเชิญ sample ด้านหน้าเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูน้องออฟสุดหล่อของเรานะคะวันนี้ ไก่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  ไก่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  ไก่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  ไก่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  ขอไก่ขอไข่ในเรา ของเรา ขอควายเข้านา ขอคนขึงขังขอระฆังข้างฝางองูใจกล้าจอจานใจดีไก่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  ไก่ไก่ ท่าทางข้างนอกนี้รู้สึกจะอยากเต้นใช่ไหม มาเลยค่ะ ท่าทางเห็นกระยุกกระยักกระยุกกระยักอยู่ กลุ่มนี้กลุ่มนี้ อ่า ค่ะ เดี๋ยวพอได้แล้วค่ะก็ขอบคุณนะคะใครเต้นสวยคะเนี่ย นะคะสำหรับกิจกรรมแรกที่เราได้ทำกันทำให้ทุกคนมีสมาธิแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมที่สองกันเลยค่ะ
ครับสำหรับเกมที่สองของเราในวันนี้นะครับ คือเกมใบ้คำนะครับสำหรับกติกาในเกมนี้ก็คือเราจะให้ตัวแทนในแต่ละทีมนะครับ เพียงหนึ่งคนออกมาข้างหน้านะครับ แล้วใบ้คำทั้งหมดจะมีอยู่สามหมวดด้วยกันนะครับ ได้แก่ของมีคม สิ่งที่มีกลิ่นแรงและของใช้ภายในบ้านนะครับ เราจะใช้การจับฉลากนะครับ ขอให้ทุกคนแบ่งกันเป็นทีมครับ
ขอขอตัวแทนทีมด้วยนะคะนั่งเป็นกันทีมแล้วก็ขอตัวแทนทีมหนึ่งหนึ่งคนขึ้นมาจับหมวด
นั่งเป็นทีมเลย
ขอตัวแทนทีมสองด้วยค่ะทีมสอง ทีมสอง มีทั้งตัวแม่และตัวพ่อเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ได้ครับทำได้
ค่ะก็เดี๋ยวเราจะแบ่งหมวดหมู่
ได้ได้ครับแต่ห้ามพูดคำคำนั้น ออกมาครับ ใช่ครับ
คือ ใบ้คนในทีมของเรานะคะโดยห้ามพูดคำที่มีอยู่ใน
หมวด
คำตอบนี้นะคะ
มีอยู่ทั้งหมดสามหมวดนะครับ กลุ่มแรกนะครับ
เดี๋ยวเราจะแข่งทีละทีมเนาะ
กลุ่มแรกนี่กลุ่มอะไรครับ เอ้ยกลุ่มอะไรวะ
กลุ่มหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเชิญ ค่ะ ยืนรอด้านนี้ก่อน
กลุ่มที่หนึ่งนะครับ ได้หมวดของใช้ภายในบ้านครับ กลุ่มสามนะครับ ได้เป็น ของแหลมคมครับ และกลุ่มสุดท้ายนะครับ
กลุ่มที่สอง
กลุ่มที่สองนะครับ เป็นสิ่งที่มีกลิ่นแรงนะครับ
ไอ้นี่นี่กินแรงไอ้ตัวเหลืองเนี่ยน้ำไม่อาบ
อ่า
อ้าว
เดี๋ยวกลุ่มที่หนึ่งก่อนเนาะ
ใช่ครับกลุ่มที่หนึ่งก่อนนะครับขอตัวแทนหนึ่งคน อย่างเช่นกลุ่มที่หนึ่งได้หมวดอะไรเอ่ย ของใช้ภายในบ้านนะครับ เช่นคำว่าพัดลม อ่า อาจารย์ก็ใบ้
เราจะใบ้ว่าอะไรคะ
แล้วก็ให้ ทำท่าครับแล้วก็พูดก็ได้
ทำท่าแล้ว
ของของที่หมุนได้ทำให้เย็น
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับ
พูดได้
พูดพูดได้แต่ห้ามใช้ห้ามพูดคำว่าพัดลม
พูดได้แล้วก็ทำท่าได้แต่ห้ามพูดคำว่าพัดลม
เอ่อ ของของเออสบาย
การพูดไปเรื่อยๆนะคะภายในเวลาหนึ่งนาที
พูดไปเรื่อยๆพัดลมนี่เอาได้ไหมไม่ได้นะยกตัวอย่าง
ไม่ได้แล้วค่ะข้าม
โอ้ยหายไปคำแล้วดิ เราเอาคำใหม่มาเติมข้างหน้าหน่อยดิ
ถ้าเมื่อไหร่หมดเวลานะคะอ๋อเคาะรัวเลย
เอาเอาประกันด้วยเวลาในหนึ่งนาทีพูด
ถ้าไม่ได้คำนี้ก็ข้ามคำถัดไปได้เลย
ได้อยู่แล้วโอ้โหดี
นะคะเมื่อไหร่หมดเวลาเราจะมีการเคาะจังหวะ
ไอ้ตัวช่วย อ๋อ
นะคะเมื่อไหร่ได้ยินเสียงนี้ออกค่ะเสียงอ่านี่คือหมดเวลานะคะ
อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเท่าไหร่นะหนึ่งนาทีอ่ะ
หนึ่งนาทีค่ะ
ทำไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆเลย
ชมพู่จะทำดิเดี๋ยวเสียมาธิห้ามพูดใช่ไหมสบาย
อ้าว
จับแล้วจับเวลาแล้วบอกเดี๋ยวเดี๋ยวลมตีเดี๋ยว
อาจารย์พร้อมนะครับ
อ๋อ
ลูกทีมพร้อมนะครับ
ทำเสียงหล่อได้เปล่าได้นะ
ครับ
เออ
ในเมื่อพร้อมแล้วจับเวลาครับ
ไอ้สี่เหลี่ยมแล้วมีคนเล่นอยู่ในข้างในถูกต้องไอ้ที่ไว้นั่งเขียนกันบ้านน่ะเด็กอ่ะ เออทำหน้าถูกต้องอะไรที่นั่งเออสามเออที่ไว้เอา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 ไอ้เนี่ยใส่เข้าไปแล้วมันหมุนหมุนหมุนแล้วปั่นถูกต้องเอ้าแล้วตัวหนึ่งไว้สำหรับสำหรับซ่อมซ่อมซักเย็บเอ้ย
เออไม่ได้
ไอ้ที่ไว้ไว้เก็บไอ้เนี่ยสี่สี่เหลี่ยมโอ้ถูกต้องอะไรเนี่ยที่อยู่ในยกทรงผู้หญิงนมเล็กๆก็ต้องยัดอ่ะ เอ้ยอะไรที่ไม่ไม่ไม่ ไอ้ อะไรเป็นสี่เหลี่ยมไว้แช่มันแล้วเติมน้ำแล้วก็กลับไปซักอ่ะ ไม่ใช่เป็นเป็นอยู่พื้นอ่ะเป็นเป็น เป็นอาจารย์มังถูกต้องข้าวใส่ในอะไรก่อนกินอ่ะ เวลานอนสมัยโบราณนอนอยู่บนเตียงข้างบนเป็นอะไรสีขาวๆอ่ะ ไม่ใช่เป็นเป็นกระจกเมื่อยไอ้หมดเวลาแล้วคำยังไม่หมดเลยเอาให้ เฮ้ยอะไรโดนหนุนหนุนหนุนอะไร
ไปเป็น
เฮ้ย
อ่าไปพร้อมนะครับ
ควรควรแก่มันแก่
ลูกทีมพร้อมนะครับ
ไม่ปวดเราปวด
อ่า ในเมื่อทุกคนพร้อมนะครับ
ของมีคมใช่ไหม
จับเวลาเริ่มครับ
ค่ะที่เราของหยกส่งส่งส่ง ไว้เล็ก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  ที่ไว้สำหรับแบบ ก้นหนวดเด็กเด็กขยะน้อง ที่แม่เอามาทาหัวน้อง ที่เป็นเป็นเป็นพี่น้ำพี่น้ำ ไม่ใช่ค่ะ กระบองเพชรกระบองเพชร ไว้ไว้นี่ กระจกอะกระจกให้นี่นะ ฮะไม่ใช่เหรอ ที่มัน อ้าว ไว้ไม้ เลื่อยเลื่อย ที่มันเป็นสันแล้วมันมีแหลมแหลมสลัดปุ๊บปุ๊บเลย ที่มันเวลาเจอศัตรูแล้วมันสลัดแล้ว แม่นแม่นแม่น ไอ้นี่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 อย่างเงี้ย เท นี่นี่นี่ โอ้
อ่าทีมสุดท้ายนะครับ เป็นของใช้ภายในบ้านครับคำไหนไม่ได้ข้ามได้นะครับ โอ้ย ไม่กินแรงนะครับ อ่าทุกคนพร้อมนะครับ พร้อมนะครับ พร้อมแล้วจับเวลาครับ
ที่กินกับข้าวขาหมูอ่ะ อ่ะ แล้วก็คนใต้ชอบกิน คนญี่ปุ่นชอบกิน ผัดผัดกับหมูผัด รวมอ่ะรวมมิตรอ่ะที่เราตอกไข่ยาไข่ดาวอ่ะ อ่ะ แล้วก็โรยโรยหน้าด้วย เป็นเพื่อนกับผักชีอ่ะเป็นเพื่อนกับผักชีอ่ะ แล้วก็แบบว่า แบบว่าแบบว่า เอาไว้ไล่แมลงสาบอ่ะ อ่ะ แล้วก็เนี่ย แล้วก็ใช้กุ้งอ่ะ กุ้งกุ้งไม่มี เออแล้วก็อยู่ข้างในเนี่ย ข้างในที่ไม่ได้ใช้เออที่ไม่เออไม่ซัก อ่ากางเกงในไม่ซักอ่ะคือมัน คือมัน คือมัน อ่ะค่ะค่ะ
ข้ามนะครับ
ค่ะ เอ่อที่ผูกไว้เป็นกบกอะค่ะเป็นกบกเป็นกบกอ่ะใช่เอ่อ ผ้า
จบแล้วนะครับ ต่อไปเป็นการสรุปคะแนนนะครับ
อ้าวถ้ากางเกงในที่ยังไม่ใส่มันก็ไม่มีกลิ่นแรงสิถูกไหม เพราะว่าในหมวดนี้คือสิ่งที่มีกลิ่นแรงเพราะฉะนั้นกางเกงในก็ต้องเป็นกางเกงในที่ใส่แล้ว
รวมเลยครับอยากรู้ใครที่หนึ่ง
ค่ะทีมที่หนึ่งนะคะสิบเอ็ดคะแนนค่ะ ค่ะสำหรับ ได้แก่ทีมที่ หนึ่ง สำหรับสองทีมที่เหลือนะคะคะแนนเท่ากันยอดเยี่ยมทั้งสองทีมได้เก้าคะแนน
เก้าเหรอได้แต่สักห้านะ
ค่ะ
เฮ้ยเก้าเหรอ ฟองน้ำอย่างเงี้ยฟองน้ำอย่างเงี้ย เจอกันที่แปดศูนย์แปดศูนย์หนึ่งสามเออ เออไปให้ถูกต้องเลย
ค่ะไม่เป็นไรค่ะก็สนุกสนานกันนะคะค่ะเก่งทุกคนนะคะวันนี้เรามีสองกิจกรรมให้เราได้สนุกสนานกันแล้วก็ได้เรียนรู้กันนะคะสำหรับในกิจกรรมแรกเป็นกิจกรรมละลายพฤติกรรมซึ่งช่วยให้เราสนุกสนานแล้วก็สร้างการทำงานเป็นทีมด้วยพร้อมกับได้อะไรคะ ได้สาระ ได้สติถ้าเรามีสติมีสมาธิในการทำงานนะคะในการฟังมันก็ทำให้เราสื่อสารได้อ่า
เสียเพื่อน การที่มาเสียเพื่อน
ทำให้เราเป็นไงคะสื่อสารได้ถูกต้องทำได้ตามคำสั่งเพราะนั้นการทำงานเนี่ยก็ต้องมีสมาธิด้วยนะคะพร้อมกับได้สนุกสนานด้วยสำหรับในกิจกรรมที่สองก็จะเห็นว่าเราจะได้การทำงานเป็นทีมนะคะได้การคิดการ วางแผนว่าเอ๊ะเราจะออกแบบท่าทางอย่างไรที่จะทำให้เพื่อนเรารับรู้อ่า
วางแผน วางแผน
ใช่ไหมคะ
วางแผน
ก็เหมือนกับเราที่เวลาเราสอนคนไข้คนไข้มีความหลากหลายต้องเปรียบเสมือนกับ รายการต่างๆที่เราต้องสื่อสารใช่ไหมคะว่าเราจะสื่อสารอย่างไรให้เขาเข้าใจตรงกับเรานะคะเราก็ต้องวางแผนว่าจะสื่อสารอย่างไรจะใช้เสียงใช้ท่าใช้อะไรนะคะนอกจากนี้ยังได้การทำงานเป็นทีมด้วยเพราะว่าแต่ละคนก็จะต้อง ช่วยกันคิดใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องออกแบบการทำงานใช้คนให้เหมาะสมกับงานใช่ไหมคะเออ
ดีมาก
ค่ะ ก็เป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันนะคะ สำหรับกิจกรรมทั้งสองกิจกรรมในวันนี้นี่ก็หวังว่าเราจะสามารถเอาไปปรับใช้กับการทำงานนะคะ เพื่อให้องค์กรของเราเจริญเติบโตรุ่งเรืองพร้อมทั้งพวกเราก็จะได้มีความสุขกับการทำงานด้วยค่ะสำหรับพวกเราในวันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ
โอเคครับเอาละครับอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับทีมที่สี่อีกสักครั้งหนึ่งครับ โอเคผ่านไปแล้วสำหรับทีมสุดท้ายนะก็สนุกสนานกันทีเดียวเลยนะครับ สำหรับในทีมที่สี่นะครับโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะขึ้นดีลงดีเหมือนกัน นะขึ้นสุดลงสุดนะฮะไม่มีอู้เลยนะ กลุ่มที่สี่เนี่ย ในส่วนของการทำกิจกรรมตอนแรกที่เราทำกิจกรรมละลายพฤติกรรมเนาะ มันมีจุดอยู่จุดหนึ่งที่ ผมว่าเราอาจจะมองข้ามไปคือ พอเราบอกให้จับคู่ปุ๊บเนี่ยมันมีคนที่มีเศษ เนี่ยแล้วเราก็ปล่อยเขายืนเว้ย นี่ก็เหมือนประมาณลูกเมียน้อยไง ดูคนอื่นเขาเล่นนะ คือแบบวังเวงมากเหมือนเด็กถูกทอดทิ้งอ่ะเด็กถูกทอดทิ้งนะเออแล้วก็ไปยืนเล่นอยู่คนเดียวนะ น่าสงสารมากเลยอ่ะ คือ กว่าจะได้เล่นก็คือมีคนต้องออกไงมีคนออกถึงได้เล่นเออประมาณถ้ายังไม่มีคนออกก็ยืนอยู่นั่นแหละเออ อ้าวโอเคถ้าในสถานการณ์จริงทำไง เออมีพี่เลี้ยงตั้งหลายคนเอาพี่เลี้ยงเข้าไปประกบไปเล่นกับเขาเออไปจับคู่กับเขาใช่ไหมแต่ถ้าแบบอะไรที่ต้องทำเป็นกลุ่มๆอยู่แล้วก็เออก็เนียนเนียนมั่วๆเข้าไปเถอะอ่าแต่ว่าถ้าเป็นคู่มันโจทย์มันให้เป็นคู่อยู่แล้วก็อาจจะต้องหาหาคนไปเสริมเขานะครับ อย่างอื่นเอออุยแต่เมื่อกี้ชอบคำถามเมื่อกี้มากเลยนะไอ้ที่ใบ้คำอ่ะเออเออมีอันหนึ่งคือข้องใจมากเลยอ่ะ เออไอ้ถามหัวนมถามหัวนมมหาหิง เออ ผมว่ามหาหิงมันใช้ทาสะดือไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนี้เขาเลื่อนตำแหน่งนี่ทาสูงขึ้นเยอะเลยนะฮะ ฮะ ฮะ เออ เอออ่าฮะฮะฮะ ตกลงเอาส่วนไหนมาทาเนี่ย ส่วนไหนทาเนี่ย ไม่ใช่คือคือถึงมันจะไม่รู้แต่ก็ไม่ควรเอามาหาหิ มาทาไง เออมันไม่เกี่ยวไงคือคือโอเคโจทย์มันเฉลยถูกผิดไม่รู้แต่ไม่ควรเอามหาหิงมาทาหรอกนะเออผมว่ามันมันไม่เหมาะอ่ะไม่เหมาะ นะโอเค เอ่อทีนี้ สิ่งอีกจุดหนึ่งนะที่อันนี้เมื่อกี้ไม่พูดเพราะว่ารอให้ทุกทีมจบก่อน คือเวลาที่เราจัดกิจกรรมเนี่ยนะครับ นะเราจะต้อง วางหรือว่าคือคือจะต้องมีการวางแผนในเรื่องของเวลาให้ดีด้วย นะหมายถึงว่าโดยปกติแล้วเนี่ยกิจกรรมละลายพฤติกรรมเนี่ยมันก็จะเป็นแค่เหมือนกับคือเป็นเหมือนแค่เผาหัวเท่านั้นแต่สังเกตที่แต่ละทีมนะอัดโอ้โหเต็มที่ก็มันกับมันเลยก็เพลินโอ้โหนะเออติดพันไงก็เลยหนุกใหญ่เอาไปกันใหญ่เพื่อนมันด้วยไงเออยาวเลยอะซัดเข้าไปครึ่งกว่าหมดอะเกินครึ่ง เออทีมสุดท้ายนี่ประมาณครึ่งครึ่งพอดีนะฮะก็ก็ต้องจัดให้ดีทีนี้ถ้าเราต้องการจะทำในส่วนของกิจกรรมละลายพฤติกรรมเนี่ย เราก็ละลายพฤติกรรมไปเลยอย่าไปกังวลเรื่องสรุปสรุปนะเล่นก็เล่นเลยให้คือเพราะว่าเป้าหมายของเราคือการละลายพฤติกรรม ตอนนี้ไม่ต้องการการเรียนรู้เข้ากิจกรรมที่มันเล่นอย่างเดียวเล่นเสร็จปุ๊บผ่านผ่านไปต่อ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 โอเคถ้าเราดูว่าโอเคได้แล้วปุ๊บเราก็คือค่อยเข้ากิจกรรมที่เราต้องการสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับเขานะก็จะได้ไม่ต้องกังวลพะวงมากไอ้นี่คือเราจะเอาสาระหมดทุกอันเลยเนี่ยนะเออบางอันก็ปล่อยปล่อยบ้างก็ได้นะก็แล้วแต่นะหรือว่าถ้ายิ่งถ้าเป็นกิจกรรมที่เราต้องการสร้างบรรยากาศสนุกสนานภาคกลางคืนเนี่ยเล่นกงเล่นเกมเนี่ยไม่ต้องมาสรุปอะไรแล้วเอาฮาอย่างเดียวนะถ้ามันสนุกก็ไม่ต้องสรุปก็ได้นะก็คือสิ่งสำคัญก็คือกลับไปที่วัตถุประสงค์ ว่าเราทำเพื่ออะไรนะถ้าวัตถุประสงค์เนี่ยมันเพื่อความบันเทิงบันเทิงแปลว่าไม่เอาสาระ อ่าก็ถึงมันจะมีสาระก็ไม่ต้องสรุปก็ได้ก็เล่นกันไปหนุกหนานไปผ่านไปนะถ้ามีก็แบบสั้นๆน้อยๆพอนะ นะทีนี้ถ้ามีสาระก็ต้องจัดเวลาให้เขาเยอะหน่อยนะถ้าถ้าเราต้องการจะสอนอะไรบางอย่างเขาก็ต้องให้เวลาในในส่วนนั้นเยอะคือเผานิดหน่อยพอให้ดูว่าเออโอเคเขาเริ่มเอาละเริ่มเริ่มจะกลมๆกลืนๆกันแล้วนะเออแต่ดูแล้วตอนนี้ทุกคนไม่เกรงแล้วนะเออโอเคเมื่อกี้ตอนกลุ่มสามนะลืมไปเมื่อกี้มีช่วงหนึ่งกลุ่มสามเนี่ยก็ โอ้หน้าม้าไม่ช่วยเลย โอ้หน้าม้าแบบโหดร้ายมาก อ่าจากเท่าที่ดูนะครับตอนนี้ รู้จักกันหมดหรือยังคะหมดแล้ว ไปไม่เป็นเลยฮะพิธีกรไปไม่เป็นเลยเออหมดแล้วโอ้โหไม่ช่วยเลยนะช่วยกันทำมาหากินนะอ่ะโอเคครับอ่ะในเรื่องของทักษะในเรื่องของ เทคนิคนะหรือว่าความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยผมว่าพวกเราเนี่ยไม่มีปัญหาเนาะอย่างเงี้ยใช้ได้ละนะคือสามารถที่จะใช้งานได้นะเพียงแต่ว่าก็จะเหลือในส่วนก็จุดปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะที่เราจะไปปรับปรุงพัฒนาในส่วนเหล่านั้นมันก็จะทำให้มันคมมากขึ้นนะแล้วก็ให้มันดูดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับโอเคนั่นแหละครับอ่ะก็ปรบมือให้กับทุกๆทีมเลยครับ อ่าโอ้โหมืออาชีพ